โอ้ ครับผม จากที่ ได้ หว่านข้าวไปเมื่อตอนนั้นฮะ นะฮะ ผลจากการหว่านข้าวนะฮะ เมล็ดข้าว ผสมกับ พืชพันธุ์ หญ้า ก็ขึ้นมาตามด้วย น่าสงสารชาวนานะ นะครับ ทำนาปีนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยดีแล้ว น้ำท่าก็ไม่ค่อย ได้ ปีนี้ครับ ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับที่ หว่านตอนนั้นนี่ข้าวขึ้นได้ขนาดนี้ บางพื้นที่เนี่ยก็ แห้งเหมือนกัน อยู่ที่ บ้านกระแสอุดมนะฮะ ตำบลกุดหวาย อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ กลางทุ่งนา เนื้อที่ นะครับเจ็ดเจ็ดแปดไร่นะฮะ ที่ทำตรงนี้ หญ้าเยอะ เหมือนกัน ก็มาถอนหญ้านะครับ หญ้าถอนหญ้า เวลาเราหว่านปุ๋ยเข้าไป ก็ จะช่วยเซฟปุ๋ย ทำให้ ข้าวเรา ดูดีขึ้น ทีแรกว่าจะตัดนะครับ ถ้าตัดหมดนี้นี่ก็ ยังไม่มั่นใจเพราะว่า อีกสองสามที่นี้คงจะต้องเอาเครื่องตัด เครื่องตัดหญ้ามาตัด ข้าวทั้งตัดหญ้าด้วยแต่ในพื้นที่ตรงนี้นี่ มันไกลจากบ้านด้วย นะ ไม่แน่อาจจะได้ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดข้าวนะครับ เพื่อให้ หญ้า ไม่โต ทับข้าว อันนี้ก็ดูข้าวกับหญ้านี่ เกือบจะเท่าๆกัน ทั้งข้าวทั้งหญ้านะครับผสมผสานกันเลยครับ ทุกปีแต่ปีนี้ ค่อนข้างจะ ดีหน่อย หญ้าไม่เยอะปีที่แล้วหญ้าเยอะกว่านี้ ปีนี้ถือว่าหญ้ายังน้อยนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้ถ่ายทำไว้ปีนี้ลองมาสังเกตการดู ว่าทำนาปีนี้นี่ ข้าวกับหญ้า อะไรเยอะนะครับ เพราะไม่ได้ใช้สารปีที่แล้วก็ไม่ใช้สารนะครับสาร ฆ่าหญ้า ปีนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับสองปี ปีก่อนนู้นไม่รู้นะครับยังไม่ได้มาทำปีสองปีแล้วนะครับ เราไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้านะ หว่าน แบบธรรมชาติ ไปเลย นะครับไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้า แต่ก็โอเคนะฮะถือว่าหญ้าก็ไม่ค่อยเยอะ เหมือนปีที่แล้ว ต้นข้าวอยู่แต่ก็ไม่ค่อยสูง นี่ พอได้น้ำอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยสูง นะฮะ ก็ต้องเอาออก เวลาเราหว่านปุ๋ยเข้าไปก็หญ้าพวกนี้ก็จะแย่ง น้ำปุ๋ย ของข้าว ทำให้ข้าวไม่ค่อยโต นะครับ ชาวไร่ชาวนา ก็ประสบปัญหาเหล่านี้แหละครับ ปัญหาวัชพืช ปัญหา ข้าวราคาตก ตกต่ำปีที่แล้วเนี่ยก็ ราคา ตกลงมากเลยครับสิบกว่าบาท ใจหายใจคว่ำเลยครับไม่ขายครับปีที่แล้วไม่ขายเลยเพราะราคาข้าวตกมาก ถ้า ขายนี่ขาดทุนขาดทุนมากๆเลยครับปีที่แล้วยอมรับขาดทุน ขาดทุนเยอะเลย เพราะว่าราคาข้าวตก แล้วได้ข้าวไม่ค่อยเยอะ หญ้าจะเยอะ ข้าวก็จะ มีน้อย เจ้ากรรมราคาข้าวก็ดันมา ราคา ตกอีกนะครับ นี่เป็นความทุกข์ของชาวนานะครับนี่ ถือว่าเป็น วิกฤตของชาวนาเลย ทำนาไม่ได้ราคา นี่ครับ ก็เลยตัดสินใจไม่ขายปีที่แล้วเก็บไว้ อย่างน้อยก็ เราไม่ขายเราก็ไม่อดนะฮะ ยังมีข้าวกินอยู่ พอมีข้าวกินอยู่ นะครับ เก็บไว้ได้สักสองปีก็ก็ได้ครับ ปี แต่ก็ต้องระมัด ระมัดระวังพวก เราไปเก็บในยุ้งเนี่ยก็พวกมอดพวกอะไรมันก็จะไปเจาะ เราได้เหมือนกัน มอดพวกนี้ก็ เป็นปัญหาของชาวนาอีกครับ นะ พอเราได้ข้าวเราเอาลูกเก็บไว้ในยุ้งฉางเก็บไว้นาน พวกมอดพวกนี้ก็ไปกิน หนู หมดอย่างเงี้ย มอดเนี่ย นี่ก็ปัญหาปัญหาตามมาอีก ปัญหาของชาวนานี่เยอะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ นี่อยู่ในช่วง ยังไม่หว่านปุ๋ย นะครับ ยังไม่ได้หว่านปุ๋ย ข้าวยังไม่โตแล้วน้ำ ไม่ค่อยได้นะครับฝนไม่ค่อยตก ดูครับข้าวขึ้น ไม่ค่อยสวย สงสารข้าว ครับน้ำในสระก็ไม่ลึกครับ ขุดยาวๆเฉยๆ เหมือนมีน้ำในสระนี่ฮะ เหมือนน้ำเยอะนะนี่คือน้ำลึกตื้นๆ ถ้าแรงมากๆเนี่ยน้ำที่กักไว้ตรงนี้ ก็จะได้วิทย์เข้ามาในนี้ครับ อันนี้รอก่อนนะครับรอดูว่าแรงจริงๆหรือเปล่า ถ้าเจอวิกฤตจริงๆเนี่ยน้ำในสระที่ กักไว้เนี่ยอาจจะได้สูบขึ้นมา ในที่นานี้ครับ ไม่ลึกครับ ก็ทุกปีก็จะมี พอได้ปลากินอยู่ครับ โบราณท่านว่าในน้ำ มีปลาในนามีข้าวโบราณ ก็ยังใช้ได้ครับ แต่ถ้าพูดถึง ให้ร่ำให้รวยนี่คงจะ คุยกันยากเหมือนกัน การทำไร่ทำนา ก็จะ เกิดปัญหา ตามมา หลายๆอย่างนะครับ ถ้าเรา ไปกู้ไปยืม ยืมหนี้ยืมสินนี่ก็โอ้เยอะเลยครับปัญหาตามมา ทำนา ใช้หนี้ไม่ทันแน่นอน นะครับ แต่ เมื่อคราวจำเป็นนี่ ชาวไร่ชาวนาก็ต้องยอม แต่ก็ ถือว่าครอบครัวเราก็มีปัญหาเหมือนกัน พยายาม พยายามอดทนไว้ สู้ไว้ ไม่นาน หวังว่าราคาข้าวคงจะ สูงขึ้นนะ พอ ปลดหนี้ใช้หนี้ได้บ้าง ถ้าเป็นเยอะมากกว่านี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน เป็น จากเป็นวงจรของชาวนาเลยนะครับ ปีที่สองลอง ดูอีกอีกปีหนึ่งนะครับว่า ทำนาแบบนี้เนี่ย จะประสบปัญหา เหมือน ปี เอาดูก่อนนะครับ ก็ฝากติดตาม รับชมกันเรื่อยๆกันแล้วกัน ขอถอนหญ้าก่อน เอาไปเพียงเท่านี้ครับผม